ก็หกก็จะได้จงคือขั้นตำตัวเขาว่าเดียวคงกันได้ครั้งไม่แต่ต้องมีวิชวาโยยูสดีโซฮาโซกะทาวนา
อ้าวล่ะ วันนี้เรามาอยู่กับชายที่ MLG ที่สุดใน Roblox แล้ว เรียกได้ว่าไม่มีใครสามารถ MLG ได้เท่าเขาแล้ว โดยเฉพาะ intro เปิดคลิปสุด epic นับวันพี่เขาก็ยิ่งเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะแปลกๆเต็มหมดเลย
ว่าไงวัยรุ่น
แล้วก็อีกมากมายนะครับนะ คือพี่ Kutcha เนี่ยเขาทำแบบโอ้โห ทำแบบ intro โคตรเยอะเลยนะครับนะ แล้วก็พี่ Kutcha เนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นเกมนะครับ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น horror story เป็นเกมสนุกสนุกครับ เป็นเกมแบบผ่อนคลายสบายสมองอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็นั่นแหละครับเขาเล่นแบบเกมแบบทุกแนวนะครับนะพร้อมกับการตัดต่อสุด MLG ตามสไตล์ของเขานะครับผมนะ แล้วก็สำหรับคนที่ติดตามช่องพี่ Kutcha หรือไม่ติดตามก็น่าจะรู้นะครับนะว่าพี่ Kutcha เขาแม่ง
สายเติมขั้น ultimate กันเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าพี่ Kutcha เนี่ยเขาเติมเงินไปมากกว่า 30,000 บาทในการเล่น Roblox นะครับผมนะ ซึ่งนั่นเป็นข้อมูลของปี 2019 ผมว่าตอนนี้น่าจะประมาณ 100,000 กว่าแล้วล่ะนะครับผมนะ แล้วก็พี่ Kutcha เนี่ย คลิปแรกของช่อง Kutcha Wants to Play คือวิธีการเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft นะผมนะ แล้วก็การแนะนำตัวนี่คือปกติสุดๆ
อยู่กับผมนะครับ ผมเป็นใครชื่อ Kutcha นะครับผมแนะนำตัวอย่างเป็นทางการคือคชาชีนะครับทุยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ให้ดูครับผมจะบอกเลยนะครับ ว่าวิธีการเอาชีวิตรอดในวันแรก ทำยังไงครับผมอ่ะจะบอกเลยครับผมตอนแรกคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับผมจะสร้างเลย New World นะครับ ตั้งชื่อว่า New World นะครับผม คือใครจะตั้งอย่างอื่นก็แล้วแต่คุณนะครับ ตั้ง New World ผมจะบอก
ส่วนเพื่อนของพี่ Kutcha เนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะรู้กันดีแล้วนะ ถ้าติดตามไปในหลาย ๆ คลิปนะซึ่งนั่นก็คือคุณซีนั่นเองนะซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาชื่อนี้จริง ๆ หรือเปล่านะ แล้วก็พี่ Kutcha เนี่ยเคยเล่น map ของแฟนคลับตัวเองอยู่2 map นะก็คือ map ที่ทับปองสร้างนะก็คือ map ที่ผมกำลังพูดอยู่แบบตรงนี้แหละ แล้วก็ map ของ Chef the Killer ครับ The Thai Scary Story นั่นเอง เรามาพูดถึงคุณเบลกันบ้างดีกว่านะคุณเบลในช่อง It's Dream นะเป็นคนตัดต่อคลิปให้กับพี่ Kutcha นะโดยพี่ Kutcha เนี่ยรู้จักกับคุณเบลน่าจะนานแล้วนะคือคุณเบลเนี่ยเป็นคนที่วาดทางด้านของรูป fan art นะครับผมนะให้กับพี่ Kutcha นั่นเองนะซึ่งไอ้รูป fan art รูปนี้เนี่ยพี่ Kutcha เนี่ยเอาไปใช้เป็นภาพโปรไฟล์นะตอนที่พี่เขาเนี่ยยังเล่น Minecraft Crazy Craft 2.0 อยู่นั่นเองนะแล้วก็นะครับเมื่อพี่ Kutcha ไปช่องไหนนะความนรกแตกจะบันเกิดขึ้นในช่องนั้นนะอย่างเช่นช่องของคุณเบลอย่างเงี้ย It's Dream นะคุณเบลเนี่ยเคยบอกไว้ว่าช่องนี้นะถ้าดูแล้วจะฝันดีจริงเหรอวะ แต่พอพี่ Kutcha เข้าไปเนี่ยจากฝันดีมันจะกลายเป็นฝันร้ายทันทีนะครับนะคือช่องของคุณเบลเว้ยคือเป็นช่องที่แบบดูแล้วแบบจะรู้สึกสบายหัวแต่พอพี่ Kutcha เข้าไปคือแบบ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมเองกราฟฟิตี้เสียงเพลีย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมได้รับภารกิจจากบุคคลคนหนึ่งนะฮะ เขาได้บอกผมมาแบบนี้ว่า
<coughs> นี่คุณเบล ผมมีภารกิจให้คุณทำเผอิญว่าผมไปเจอ Roblox map หนึ่งมา มันเป็น map รวมนักจิตรกรระดับเทพแล้วก็ epic เท่านั้นถึงจะไปเล่นได้ ภารกิจของคุณในวันนี้ก็คือ คุณจงไปสร้างสรรค์ผลงานอันยิ่งใหญ่เว้ย ที่เวลาใครเห็นแล้วก็ร้อง ใช่ ผมแนะนำให้คุณไปทำตอนนี้ ถามว่าทำเพื่ออะไร แน่นอนทำเพื่อชื่อเสียงอยู่แล้ว คุณได้ชื่อเสียง ผมก็ได้ชื่อเสียง ใช่ กูหิวแสง วาดแถวนี้
และนั่นก็ทำให้ผมมาอยู่ณที่แห่งนี้ครับผม ฟรีดอ
อะไรนะ ยังไม่พอเหรอ โอเคครับ เขาได้ไปอยู่ในช่อง Bangkok Esport อีกต่างหาก
เทศ และก็ในไทยเราเอง ไม่ว่าจะเป็นพี่แป้ง หรือ Kutcha ที่มาร่วมให้ความเห็นกับเราในวันนี้ด้วย จะเป็นอย่างไร เราลองไปฟังกันสั้นๆดีกว่าครับ
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ Bangkok eSport ทุกๆท่านกันด้วย ใช่แล้วอยู่กับผมเอง Godzilla ข้างบ้านสตูดิโอ ถ้าถามความคิดเห็นผมนะครับ แล้วก็ความประทับใจต่อเกม Roblox อย่างนั้นเหรอ น่าจะคิดว่าเป็นการเติมเงินแล้วก็เทพทูในเกมนะครับ อันนี้ถือว่าประทับใจมากๆ โทษทีตะกี้นี่ล้อเล่น คราวนี้เอาจริงๆแล้วนะครับ ก็อย่างที่หลายคนรู้กันนะว่า Roblox เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้เหล่า Developer นะครับนักสร้างเกมต่างๆ หรือแม้แต่ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยมาสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองได้ผ่าน Roblox Studio และเมื่อทุกคนนะครับสามารถสร้างเกมเองได้เนี่ยเสน่ห์ของเกม Roblox เลยก็คือความหลากหลาย เรานะครับจะได้เห็นเกมเป็นหมื่นเป็นพันนะครับจากผู้สร้างมากหน้าหลายตา แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกประทับใจนะ เพราะว่า Roblox เป็นแพลตฟอร์มแค่แพลตฟอร์มเดียวนะครับ แต่มันทำเกมออกมาได้เยอะและหลากหลายขนาดนี้เลยเหรอ
นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่epic มาก ๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับนะ ก็คือ ช่องของ Thanks for watching กับช่องของ Kutcha wants to play เนี่ย ช่องของพี่ Kutcha เนี่ย ชอบดูช่อง Thanks for watching และ Thanks for watching ก็ชอบดู Kutcha want to play อันนี้คือ epic มาก ๆ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ก็จบลงกันไปแล้วนะสำหรับประวัติของช่อง Kutcha want to die เอ้ย Kutcha wants to play นะก็ประวัติของพี่เขาแน่นอนว่ามันไม่มีเขียนในวิกิอยู่แล้วแหละ หรือมีผมก็ขออภัยด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะโอ้แล้วก็อย่าหาว่าผมก๊อปหลายลิงก์ของช่องทุกช่องเนี่ยผมเอามานี่อยู่ใต้คลิปหมดละ